กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงได้มาถ่ายทำคลิปกับน้าสีเนาะครับผมเนาะ น้าสีเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นหลายคนหลายท่านก็ฮู้จักอยู่ครับผม เพราะว่าเพิ่นฝันแล้วโอ้ย 99.9% งวดที่ผ่านมาน้าสีว่าโอ้เสียดายเด้โทรศัพท์เสียครับผม เลยบ่ได้โทรมาบอกพอเที่ยงพอเที่ยงก็เลยบ่ได้ไปเอาเนาะครับผมเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างโอ้ยพลาดโอกาสให้พี่ให้น้องได้มีเงินมีคำกันเนาะครับผมเนาะเอาบ่ว่ากันครับผมพลาดแล้วก็คือพลาดไป มันเข้าอยู่แต่วันบ่มีโทรศัพท์ก็บ่ได้คุยกันเนาะเอาไหมครับงวดนี้น้าสีบอกว่ามี3ตัวเด็ดๆมาฝากพี่ต่อน้อง มั่นใจแน่นอน แตก3ตัวคักๆงวดนี้ เดี๋ยวไปฟังจากปากน้าสีพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับน้าสีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียดายเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้ย
แม่น
เป็นจังไดก่อนคือว่าถือทั้งบนทั้งล่างเอาเว้าให้ FC เพิ่นฟังในงวดที่ผ่านมา
โอ้ยก็ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์จักไปไสดอก อันก็ไปอันไปเฮ็ดตำรวจจับตำรวจเขาตรวจหัวปิงปองน่ะใส่หัวหมวกขาวเต็มอยู่
เขาเจ้าตั้งด่าน
เออตั้งด่านตรวจ สิจับยายนี่แหละว่าซั่นมันจับยายเฮ็ดหยังจับตัวเอาเวียงที่จับนี่แล้วบัดนี้ยายก็แล่นเป็นหนีไปหาหลีน้ำภูมิใหม่ภูมิหยัง มันก็ยังไม่พออยู่ก็
ก็ยังนำพ่อ
ยังพอจับยายยายเช่นอย่าหนีว่าซั่นยายหนูผมสิจับยายเอาจับก็จับก็ได้ว่า เออ ในความฝันนั่น
เออ
ก็แค่นั้นน่ะก็ยายก็ว่าอยู่โอ้ยมันฝันว่าจับแนวนี่แต่เก่ามันถือได้เทนบ่ตะกี้ฝันว่าเขาจับรถมันก็ออกเลขทะเบียนรถนี่มันนี่มาฝันว่าเขาจับยาย
จับเจ้าของ
จับเจ้าของบ่จับรถยายก็ฝัน ยายบัดนี้ยายก็ว่าอัน ยายความแต่ปีแปลเบิ่งนั่น ยายนั่นอายุ59ปีพ.ศ.เกิด2509
2509
เออ แล้วก็เกิดวันที่ 15 เกิดเดือนเมษายนวันที่15พ.ศ.
โอ้
2509เออ
2509มันต้องชัดเจนจังซี่นี่
เออ ยายก็ซื้อตัวละ10 บาท ซื้อ59กับ15กับ09ยายก็ได้บนได้ล่างอยู่หั่นได้ตัวละ 10ยายบ่มีเงินยายมีเงิน100
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
200คันสิซื้อบ่ได้เสียใช้ซื้อกิน ก็เลยบ่ได้ซื้อของก็บ่ได้ไปขายค่าเก็บแต่ขา เออ
เขาเที่ยงก็บ่ได้ไปเอางวดที่ผ่านมา
พอเทื่องบัดนี้โทรศัพท์ก็บ่ได้โทรหาเพราะว่าบ่ได้มีโทรศัพท์โทรศัพท์ตายเซ็ตก็รอบ่ทันมีเงินซื้ออยู่เดียวนี่ เออ
<laughs> เอาคำว่าถืองวดนี้3ตัวนี้จังได๋ FC ก็ต้องส่งมาให้ซื้อละบ่แรงน้ำใจดอก FC แต่ว่าก็ถือ3ตัวบ่ได้งวดนึงหั่นเนาะคำแม่นแปลเอาดีๆเนาะ
ก็แม่นแล้ว
2509ตัดเลข5ออกเป็น209ตรงๆเลย กับ 5115โอ้ย
แม่นอยู่ แต่ว่ายายบ่ได้เอาแล้ว3ตัวยายก็ซื้อได้2ตัว 09กับ 15กับ59เท่านั้นก็ได้บนในล่างหาได้ตัวละ10
ตัดแต่2ตัว 09
บาท
เอางวดนี้เอาอันตัวผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเอางวดนี้งวดนี้ฝันว่าจังไดก่อนนะสี
ก็ยังว่าฝันว่าอัน เขาเอาปลาอธิษฐานขอสวดมนต์ พุทธคุณธรรมคุณแล้วก็ขอเพิ่น ขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะบัดนี้ก็มาฝันว่าเขาเอาปลามาใส่กระบุงมาให้ น้ำเต็มก็เลยเอาจานมาตักขึ้นตักขึ้นก็มีปลากับกบบัดนี้ กบสะพัด เต้นหนีปลาก็เต้นหนีแต่ว่ายายคุบเอาแต่กบ
ตักขึ้นมาจากคุ
จากกระบุง
จากกระบุง
เออ
ปรากฏว่าในจานน่ะมีทั้งปลามีทั้งกบ
แม่น
บัดนี้มาตั้งปลาทั้งปลาทั้งกบเต้นออก
แม่นแต่ว่ายายเอาแต่กบตัวเดียว
อ๋อ คุบเอาแต่กบ
เออได้แต่กบเอามือขวานี่แหละ จับเอากบนี่ จังว่ายายว่าหรือมันสิเป็นจังไดน้อหรือ91บ่กบก็91โตก็1มือก็5 591บ่
591
คันสามโต
เพราะว่ากบนี่มันก็เก้า ปลาอันกบตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง มือเป็นห้าก็เลยเป็น591อ๋อ591ครับผมท่านผู้ชม บ่แน่เด้อาจจะเอามาผสมผสานกันก็ได้เลขบนเลขล่างหมู่งวดที่ผ่านมา
อัน แม่น ยังว่าเสียดายอยู่จักยามใดได้สิจับฝันว่าเขาจับอีกคันฝันว่าจับรถจับหยังก็สร้างมันสิถูกโลดสำหรับยายฝันนี่
เป๊ะเลยแม่นบ่
แต่คนอื่นนี่ก็บ่แน่แต่ว่าสำหรับยายแม่นก็ฝันว่าไฟไหม้ วันนี้ละหลานชายผู้อยู่เฮือน
เอา
งวดวังหันเนาะ มันก็ว่าอยู่หนูก็ฝันแต่ว่ายายตายสองคืนซ้อนจริงไหมโฟกว่ายายตายจริงหนูฝันว่ายายตายก็แปลอยู่ผู้เฒ่าก็เก้าตายก็ศูนย์อยู่เขากับเลขเจ้าของฝันพอดี คันแม่นได้ออกคลิป FC ก็คันซื้อนำก็สิถูกนำอยู่ดอก
ถือทั้งบนทั้งล่างแล้ว
แม่น
ผู้คนแปลเป็นเพิ่นถือสามตัวเลยล่ะแนวนั้น
แม่นแต่ว่างวดนี้หลานก็บอกอยู่เด้
ว่าจังไดอีก
มันว่ามันฝันว่ามันจะอีเฟียดน่ะมันฝันว่า ยายยายยายหนูฝันว่าไฟไหม้บ้านยายนะมันว่า
โอ้
โอ้บ่แม่น ไหม้บ้านย่ามันลืม
ไม่บ้านยา
เออ ฝันว่าไฟไหม้บ้านย่านะมันว่าอีเฟียดนะ จังว่าแล้วในที่ย่ามันนั่น31ได้
31บ้านเลขที่เพิ่น
31ตัวเดียว
ช่วยว่าหลานเพิ่นฝันเกี่ยว
เออมันก็บอกจริงบ่เฟียดจริงครับมันก็ว่า ยายก็มีแค่นั้นล่ะ แต่ว่า ก็อยากขอบคุณ FC ที่เพิ่นโอนเงินมาให้ยาย
โอ้พอได้ขอบคุณเพิ่นอยู่เนาะตั้งแต่พุ่นเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ไปถ่ายคลิปอีหลีครับท่านผู้ชม
บ่ บ่ เออบ่ได้ถ่ายคลิป
มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นได้โอนเงินมาให้ น้าสี300 บาทตั้งแต่โดนนั่นล่ะตั้งแต่งวดที่ผ่านมาพุ่น เอา
เอาสิขอบคุณเพิ่น
งวดนี้ก็จะสรุปให้ฟังเอาขอบคุณก่อนบ่
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณเอา
อันยายสิขอขอบคุณหลายๆเด้อ FC อันทั้งหลายที่เป็น FC ยายและ FC ที่โอนเงินมาให้ยายใช้ให้มีปีใหม่ได้มีความสุขความเจริญให้มั่งมีสีสุขให้สุขภาพแข็งแรงมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยให้ถืกอันเลขยายที่บอกนี่ละเออ สาธุ
ห 591
เออ หรือสิเอาแต่สองตัวก็เอาแล้วแต่ FC แม่เลขหลานหรอก31ฝากไว้แน่
591 กับ 31 เอาครับผม591เพราะว่าเพิ่นฝันว่ามีคนเอาปลามาให้ ใส่กระบุงมาน้ำเต็มมาสั่นน้าสีก็เลยเอาจานเอาไปตักขึ้นมาปรากฏว่าในจานน่ะมีทั้งปลาทั้งกบ ทั้งปลาทั้งกบนั่นอยู่ในจานก็กระโดดออกจากจานน้าสีไปคุบเอาจังได้แต่กบปลาบ่ได้ ฉะนั้นแล้วว่ากบมันก็ต้องเป็นเก้า ตัวหนึ่งก็คือหนึ่งน้าสีว่ามือเป็นห้าก็เลยตีให้เป็น591เพราะว่าบ่ได้คู่ปลากันคู่ปลามันสิมีเลข8นำแม่นบ่ล่ะเนาะ
เออ
อ่ะ31ว่าจะใส่31ก็คือหลานชายของน้าสีเพิ่นฝันว่าไฟไหม้บ้านย่าเพิ่น บ้านเลขที่31เนาะเพื่อว่าท่านได้ชื่นชอบบ่มักก็บ่ว่า
อันนี้หลานฝันบ่แม่นยายฝันเองกันไฟยายฝันเองเนี่ยเอาโลด เพราะว่าออกแน่นอนนะผู้มีทุนนะ
ตัวนี้ก็มั่นใจแม่นบ่ 3ตัวนี่
แม่นแล้ว แม่นมั่นใจอยู่3ตัวนี่พอบ่ฝันอีกเลยลองขออีกก็บ่ฝันอีกก็ฝันแค่นี้ล่ะบ่ฝันเลย
ฝันมาจากมื้อล่ะ
3-4 มื้อแล้วก็ยังว่า
3-4 มื้อก็ขอมาเรื่อยๆอยู่จ้าก็บ่ฝันอีก
เออ บ่
ฝันก็จะบอกง่ายๆซะก็ได้แค่591ตัวเดียว
เออแต่วันที่13มันขึ้นวัน15ค่ำนี่ยายสิเสี่ยงตัวนี้ล่ะ591นี่ล่ะ
สิเสี่ยงอีกอยู่
เสี่ยงอยู่
แต่ว่ามาให้เอาบอกคลิปให้พี่น้องก่อนเนาะ
เออ เสียดายอยู่ว่าน้องหัน
หาท่านใดเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่ล่ะ
เออ
ครับผมเนาะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนล V2 เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปตัวเลขให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งก่อนอื่นก็ขอขอบคุณน้าสีครับผมขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันตัวเลขเด็ดให้พี่ให้น้องคือเก่างวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยอีดีครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงบ่ได้ยินข่าวจากน้าสีก็เลยบ่ได้ไปติดตามว่าตัวเลขมาฝากพี่ต่อน้องงวดนี้เพิ่นมั่นใจแห้งเดินทางมาหาฮอดเฮือนเลยเพราะว่าบ้านก็บ่ค่อยไกลกันปานใดเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับ
จ้า
แอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมตัวเลขของน้าสีประจำของงวดวันที่17มกราคม2568เนาะครับผมเนาะ591 591กับ31ครับผม591นี่เป็นความฝันเนาะครับผมเนาะน้าสีฝันว่าได้ มีคนเอาปลามาให้เอาจานตักขึ้นมาปรากฏว่าขึ้นมาทั้งกบทั้งปลาแต่ว่าทั้งกบทั้งปลาอยู่ในจานนั้นกระโดดออกหนีครับผมน้าสีมือคุบท่านกับท่านกบครับผมปลาบ่ได้ แสดงว่าน้าสีก็เลยว่ามือก็เป็น5กบก็เป็น9ตัวหนึ่งก็คือ1ก็เลยตีให้เป็น591 31นี่เป็นตัวเลขของหลานชายเพิ่นฝันเกี่ยวกับว่าบ้านย่าเพิ่นไฟไหม้เนาะครับผมเนาะบ้านที่31ไผมากก็ค่อยเอาบ่มากก็ให้ตัดเลนเอาใน591เนาะครับผมเนาะ199 11 551แล้วก็5995ครับผมหรือว่าระวัง9กับ6เป็นตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชม
ลืมตัวละ
สิเป็นอยู่บ่
ลืมตัวละ
เป็นจะเป็นบ่
จักแล้วเนาะลืมเนาะลืมตัวละเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
นะครับผมเนาะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับผม591ให้ถือ3ตัวตรงๆ31ให้ถือจังๆครับผมเดี๋ยวมีเงินมีค่ำกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างขอบคุณนะสีได้หลายครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
สีเผิงน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาทก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา